รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเจ้านำคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสาระธรรมนำสุขตัง NBT North ทีวีดิจิทัลหมายเลขสิบเอ็ดนะเจ้าวันนี้ข้าเจ้ามาอยู่ที่วัดดอยสัพพัญญูตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เจ้า การสนทนาธรรมในวันนี้นะเจ้าเชื่อว่าทุกท่านจะได้ให้ความสนใจและก็มีความสำคัญกับชีวิตเจ้าเพราะว่าเราจะอู้ถึงเรื่องของหนทางในการดับทุกข์นะเจ้าหัวข้อหลักธรรมก็คืออริยมรรคมีองค์แปดเจ้าซึ่งวันนี้นะเจ้าท่านพระครู สุตตะกิจจาภิรมย์นะเจ้าท่านเจ้าอาวาสวัดดอยสัพพัญญูจะได้มาอู้จากการสนทนาธรรมในเรื่องนี้นะเจ้าแนวทางการพ้นทุกข์จะเป็นจะได้พ่องติดตามได้ในรายการนะเจ้าโดยมาเลยเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเราจะมาอู้ถึงหลักธรรม อริยมรรคมีองค์แปดหนทางแห่งการดับทุกข์นะเจ้า ซึ่งวันนี้ได้รับพระเมตตาเหมือนเดิมนะเจ้าจากท่านพระครูสุตตกิจจาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดดอยสัพพัญญูนะเจ้าท่านเป็นเจ้าคณะตำบลตำบล
พร
ดอนเปาเนาะท่านเนาะอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
เจริญพร
ก็อย่างที่ครั้งที่แล้วที่ได้มาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้านะเจ้าก็ได้แนวทางไปละมีคำถามแห่งเจ้าพระคุณเจ้าที่จะมาสนทนาธรรมในกันวันนี้นะเจ้ามรรคมีองค์แปดเจ้าหนทางแห่งการดับทุกข์พระพุทธเจ้าเปิ้นตึงตึงเคยตรัสว่าคนเฮานี่เกิดมาพร้อมความทุกข์แต่หนทางในการดับทุกข์นั้นถ้าเฮาเข้าใจหลักธรรมเฮาก็จะสามารถดับทุกข์ได้ก็เลยจะมาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าเจ้าว่าคำว่ามรรคมีองค์แปดนี้มันมีหนทางดับทุกข์เรื่องจะได้พ่องเจ้า
เจริญพร เจริญพรโยมนวพันธ์ ความจริงถ้ามอง หลักธรรมพุทธองค์นั้นเป็นสอน มันสอนไว้แบบ แบบเบื้องต้นแบบเบื้องกลางแบบที่สุดเบื้องต้นหมายความว่าคฤหัสถ์ก็สามารถที่ไปปฏิบัติได้ แล้ว คฤหัสถ์ก็เรียกว่าทุกขั้นนะแต่ว่า บางบางครั้งคฤหัสถ์นี่อาจจะไม่มีเวลามีเวลานักในการปฏิบัติธรรม หนทางแห่งการดับทุกข์ ทุกข์นี่ถ้าเราเอาทุกข์ทุกข์คือพ้นชาติไปนี่ก็สูง สูงแต่ว่าเราเอาทุกข์แค่ที่เราใช้ ใช้ในการทำงานในประชิ
ในชีวิตประจำวันในการทำงาน
ประ ประจำวันในการทำงานก็ใช้อริยมรรคมีองค์แปดได้
เจ้าข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิเจ้าพระคุณเจ้า
อ่านี่คือความเห็นชอบ มันว่าเห็นชอบเห็นชอบก็คือว่าต้องเห็นก่อนอย่างคนจะเข้าถึงธรรมถึงพุทธศาสนาก็ต้องมีความชอบก่อนไม่ครับมีความชอบในหลักธรรมคำสอน เออหันตุเจ้าเออหันศาสนาพุทธ เป็นอย่างใดก็ต้องมีเห็นชอบเห็นชอบตามคำตามทำนองของธรรมคือมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้เห็นชอบในนี้ก่อน คนจะไม่บัติได้ โดยเฉพาะบัดเดี๋ยวนี้ คนไทยเฮานี่ก็ เรียกว่ามาวัดโดยส่วนใหญ่ก็มาตามประเพณีเนาะมาไหว้พระได้ทำบุญอันนี้เรียกว่าได้บุญอะไรอย่าง ได้บุญบุญกิริยาวัตถุในในในเฉพาะวัตถุฝ่ายวัตถุทานแต่ยังยังไม่ได้เห็นธรรมเห็นชอบตามความเป็นจริงตามอริยะยังไม่ได้เอาไปใช้ ยังว่าเห็นชอบเห็นชอบในอริยะ อริยสัจคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นว่าเรายังเอาไปใช้ดำเนินการในชีวิตเราได้เช่นว่าโยมนวพันธ์ มีปัญหาในชีวิตเออในตอนนี้หรือว่าอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเราก็หลักธรรมนี้ไปใช้ได้เออมันเกิดจากไหนสาเหตุมันเกิดจากอะไรอย่างเราจะแก้ไขมันอย่างใดมันก็มาหาหูสาเหตุแล้วเราก็หาทาง แก้ไขมันเป็นการดับทุกข์ในการใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้เรียกว่าเห็นชอบ
เห็นชอบคือสัมมาทิฏฐินะเจ้า
อ่าสัมมาทิฏฐิ
เจ้าต่อไปเจ้าสัมมาสังกัปปะเจ้าพระคุณเจ้า
อันนี้ นั่นมันคือคิดชอบอันนี้สัมมาสังกัปปะคือ
คิดชอบนะเจ้า
อ่าความคิด มันก็ต้องออกมาจากใจเราต้องคิดดีก่อนว่าเราต้องคิดชอบ ชอบตามทำนองความธรรมตามหลักความเป็นจริง ต้องคิดชอบคิดที่มันถูก เพราะบางครั้งนี่ถ้ามันเห็นผิดจะเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐินี่ว่าหนักนะเป็นกรรมที่หนักเลยนะแล้วถ้าถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยแก้แก้ยาก อันนี้ว่าความเห็นนี่สำคัญ เพราะพอเป็นมิจฉาทิฏฐินี่ ศาสนาอื่นห้าม ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเพราะอย่างอย่างเช่นว่าเห็น คิดชอบเห็นเป็นเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดบ่ถูกนี่เช่นว่าเออแต่สมัยโบราณนะเป็นต้องไปบูชายัน บูชายันสัตว์อย่างต่างๆแล้วไปฆ่าคนนะมัน มันองคุลิมานนะครับคิดชอบมาเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิคิด โดยยังไม่ได้เห็นหลักธรรมแต่ ก่อนที่พุทธเจ้าสอนนะอันนี้เห็น อาจจะถูกด้วยล่อลวงอะไรอย่างอันนี้ว่าฆ่าแล้วก็จะได้มนต์คาถาอย่างอย่างที่หันอันนี้คือถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐินี่ อันตรายแต่ว่าถ้า ความคิดเราเห็นชอบเห็นชอบตามหลักธรรมตามคำนองของธรรมมันก็ มันก็ง่ายอย่างเช่นว่าประชาธิปไตย อาจจะ เปิ้นมันก็ใจของเปิ้นใจรัก ความคิดเห็นอาจจะบ่ตรงกันทั้งหมดแต่ว่าเอาส่วนใหญ่ว่า แม่นก็อาจจะผิดถูกมาว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เปิ้นว่าอย่างนี้ เขาก็ต้องยอมรับไว้ก่อนแม่นก็ถ้าเขาจะไปเถียงเขาก็ต้อง เอาอย่างอื่นเอาเหตุผลอย่างอื่นค่อยๆชักจูงไปและอาจจะเสียงส่วนใหญ่นะอาจจะมาที่เราทีหลังเราก็อาจจะ ความเห็นเราอาจจะเป็นชอบโดยการอันนี้ถ้าเป็นประชาธิปไตยนะอันนี้ว่าถ้าเอาไปใช้ดำเนินในชีวิตประจำวันประจำวันทาง เป็นหนทางหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งความเห็นนี่สำคัญ ความ ความคิดคิดชอบดำริชอบดำริชอบก็คิด คิดออกมามาคิดออกมาก็มันส่งจากภาษากายพอใจคิดถูกแล้วการดำเนินงานอะไรอย่างต่างๆมันก็ถูกต้องอันนี้เรียกว่าเริ่มต้นถูกนี่มันก็ง่าย
เจ้า จากเห็นชอบคิดชอบมาต่อไปเจ้าสัมมาวาจาเจ้าพระคุณเจ้า
อู้ชอบก็อู้มันว่าอู้ชอบเนี่ยหมายความว่า ถ้าเขารักก็บอกมือบอกอู้ ผมบอกว่าเขาไม่ได้โกหกแต่ว่า แม้ภาษาปัจจุบันบอกอย่างบูลลี่เนาะอ่านั่นแหละคืออันนี้คือแต่ว่า อันนี้มันมันเพราะอย่างมันอาจจะส่งผลกระทบบรรนักก็น้อยไงอันนี้เปิ้นว่า แนวทางนี้เปิ้นก็บ่ให้ทำเพราะอย่างทำและอาจจะเกิดทุกข์เกิดโทษ อันนี้เปิ้นให้มันให้มันหันถูก งดเป็นการส่อเสียดการพูดเท็จการพูดเจ้อเพ้อเจ้ออย่างต่างๆอันนี้คือวาจาชอบนะ
คนประเดี๋ยวนี้กึดกล้าอย่างอย่างถ้าเกิดในโลกโซเชียลครับพระคุณเจ้ากำอู้กำจ๋าเนี่ยเขาบ่ได้กึดสิ่งเหล่านี้เลยเจ้าพระคุณเจ้ากึดเพียงแค่ว่าอู้ไปแล้วอยากจะให้มีคนมากดติดตามจำนวนคนมาวิวนักๆอาจารย์พระคุณเจ้า
คงอันนี้ต้องฝากด้วยนะเรื่องโซเชียลนี้อันตรายเหมือนกันเพราะ ทุกโทษนี่มันเกิดได้ง่ายซ้ำง่ายเรียกว่า ความเห็นนี่มันเกิดได้ง่ายทุกโทษจะเกิดจากโซเชียลอย่างเพราะข่าวอยู่ที่ไหนมาฮู้แม่นก็ ถ้าเกิดข่าวบดี ข่าวอย่างแต่บ่แต่ฮู้เฮา เฮาไปใส่ความเห็นเอาใจเฮาไปส่งไปด่าเปิ้นแล้วไปคิดในใจเอออันนั้นมันดีอันนี้มันชั่วทั้งๆที่เฮายังไม่ได้หาข้อมูล ความจริงมันกรรมเป็นของเปิ้นแล้วนะแต่ว่าเฮาปอกองเฮาไปใส่ความคิดเข้าไปนี่ กรรมนั้นเป็นของเฮาไปด้วย อันนี้สำคัญในโซเชียลเนี่ย ทั้งที่มันใจเรื่องของเฮาสักหน่อยไงเป็นเรื่องทางอื่นนะเกิดเป็น เรื่องเปิ้นมาแต่แม่นก็แต่เฮาไปว่าไปกล่าวไปคิดอย่างมันก็เกิดโทษเฮาอันนี้โซเชียลนี่มันเลยสำคัญ สำคัญเพราะอย่างถ้าเปิ้นบ่ให้มองต่างเป็นกลาง อันนี้เป็นกลางคือว่ามันหันอย่างเขามองเป็นกลางไปก่อนเออมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาคนเขาเป็นมนุษย์มันก็เป็นมนุษย์อาจจะมี ผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเป็นเรื่องแท้ เขาก็เกิดโทษอยู่เหมือนกันแต่ถ้าบัดแท้ซ้ำโทษนักเพราะเข้าไปใหญ่อีกเพราะอย่างเพราะเขาใส่ใจเพราะมันใจเรื่องของเขาแต่ว่ามันอยู่ไกลเขาไปสนใจแต่เรื่องโซเชียลอย่างอันนี้อันนี้สำคัญอันนี้ต้องฝากเลยว่า เรื่องเขาเปิ้ลเขาก็พาตังเชื่อเขาบอก ทำใจให้เป็นกลาง มันเป็นกลางคือมองถ้าแล้วเนาะรักไปมาบอกมองในมันแง่ดีบอกว่าเอออันนี้มันคนเขามันอาจจะเกิด ความคิดเห็นผิดอย่างต่างๆได้เกิดเพราะไหนเพราะเพราะการกระทบต่างๆมันเกิดขึ้นในการรับรู้ของแต่ละคนมันมาเท่ากัน ในการ วิจารณญาณในการ คิด ในการกระทำก็มาเท่ากันเพราะพอคนได้อบรมสั่งสอนการเรียนรู้มาเท่ากันเพราะฉะนั้นโซเชียลนี่ก็สำคัญ ถ้ามันเกิดมาเราก็ต้องทำใจเป็นกลางก่อนว่าเออข่าวอย่างที่เรารับรู้ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมาส่งผลเราเราก็จะได้ใจเชื่อเชื่อโซเชียลอย่างนี้ให้เป็นประโยชน์ ดีกว่าเราใส่มันบดีเราก็ใส่ไปเต็มที่อันนี้คือเป็นโทษเรามาเกิดประโยชน์อย่างเลย
เจ้าแม่นเจ้าซ้ำคนบัดเดี๋ยวนี้ใจง่ายอ่ะเจ้าพระคุณเจ้าคืออย่างมีแอปอะไรอย่างใหม่ๆอู้ใส่ไปกำอู้กำจ๋านี่ตึงเขาฟังบัดได้ก็มีนะเจ้าเจ้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะเจ้า มาต่อไปเจ้าพระคุณเจ้าสัมมากัมมันตะเจ้าพระคุณเจ้าหมายถึงอะไรอย่างเจ้า
เรียกว่า สัมมากัมมันตะคือเรียกว่าการงานชอบในการกระทำในการงานที่มันถูกต้องที่ชอบที่มันแบบ มันมาเกิดทุกข์เกิดโทษจากใคร การงานพระเณรการงานพระเณรชอบอะไรอย่างคือการปฏิบัติธรรมเจริญ ศีลเจริญภาวนาเจริญศรัทธาญาติโยมในการงานชอบ อย่างมีที่ไหว้พระสวดมนต์หนังสือ ญาติโยมก็อันที่มันเหมือนเกิดทุกข์โทษเกิดเพศภัย เกิดอะไรอย่าง ให้แก่คนอื่นอันนี้การงานงานที่สุจสุจริตมันก็ถ้าเกิดเป็นเป็นงานที่มันทำแล้วมันเกิดโทษเกิดทุจริตอันนี้เป็นการงานที่มาชอบนี่ถ้ามาใจในชีวิตประจำวันนี้นะ
ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นสู่ทางที่ถูกก่อไอ้นะเจ้าแต่ซ้ำคนนี่บ่ฮู้ผิดบ่ฮู้ถูกอย่างสักอย่างเอากระสตังเข้าบ่ายเหรอเจ้าพระคุณเจ้า
อันนี้คืออันนี้เราเราจะเห็นโดยทั่วไปเราก็จะหัน หันอย่างหันว่า เพราะของเออนี่นี่มัน อาจมันมันอาจจะ
มีสิ่งล่อใจอะพระคุณเจ้า
อามี มันมีสิ่งล่อใจแต่มีมีสิ่งล่อใจคือปัจจัยเงินทอง
แม่นเจ้า
หันแต่ว่า โดยส่วนใหญ่ที่เราหันที่เป็นร่ำรวยที่มันถูกต้อง สุดท้ายเพิ่นก็ได้รับโทษมันนักก็น้อยแทนที่มันจะสุขมันก็ทุกข์ มันมีวันปืนเพราะแล้วเราจะสังเกตเห็นเนาะเพราะถ้าเงินที่ได้มาที่บ่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีเหตุ มีเหตุเกิดขึ้นแต่อาจจะหมูตัวได้มามีเหตุต้องเสี่ยง เช่นว่า ต้องไปมาเสี่ยงกับ ครอบครัวก็เสี่ยงกับตัวเองก็ไปรักษาตัวเองอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเราสังเกตเห็นนะเราสังเกตดีๆเราจะหันโทษมันแต่ว่า เพราะมันยาวนานเรามาหันมาได้แต่ว่าส่วนนี้มันมีโทษหมดอันนี้เปิ้นไว้บอกว่าการงานที่มันชอบมันถูกต้องที่มันคน สุจริตคนที่ทำแล้วมันมาเกิดโทษตัวเองต้องบอกว่ามันเกิดโทษตัวเองเกิดโทษผู้อื่นไม่ได้เบียดเบียนใคร เกิดแล้วมันเกิดเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์อันนี้เรียกว่าการงานชอบ
เจ้า ต่อไปเจ้าเป็นสัมมาอาชีวะเจ้าพระคุณเจ้า
คือการเลี้ยงชีพชอบเนาะเลี้ยงชีพชอบ ชอบได้ไหนพระเณรพระเณรก็เลี้ยงชีพชอบได้อย่างไร พระเณรก็คืออันนี้หน้าที่ของพระเณรคือกล่าวสอนธรรม อย่างธรรมศึกษาเราเรียนญาติโยมก็เหมือนกันเนาะ อาชีวะในการเลี้ยงชีพชอบ
มันจะเชื่อมโยงกับการงานชอบนะพระคุณเจ้าเจ้า ทำให้ เฮาบ่มีตุ๊กข์ทำให้เฮา พ้นตุ๊กข์ในเรื่องเหล่านี้ไปก่อนได้นะเจ้า มาต่อไปเจ้าสัมมาวายามะเจ้าพระคุณเจ้า
เพียรพยายามชอบเพียรในที่สิ่งที่ชอบที่ ในสิ่งที่ถูกที่ต้อง เพียรความเพียรชอบ ในมองในแง่การทำงานคือ เปิ้นบอกไปบรรถ้าทำงานผิดที่ขยันผิดที่สาวปีมันก็มาดูอย่างเงี้ยว่าเพียรบ่ถูกที่บ่ถูกทาง แต่ถ้าภาษาธรรมะว่าเพียรระวัง สิ่งที่บ่ดีมาให้เกิดขึ้น เห็นว่าสิ่งที่มันเป็นอกุศลมาอกุศลคือความเพียรมาสิ่งที่เป็น กุศลให้มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันคงอยู่มาให้มันหายไปคือรักษาไว้ทำลงไว้อันนี้คือ เรียกว่าอันนี้ละ
สัมมาวายามะ
อ่าสมา
คือเพียรเพียรทำ
เพียรเนี่ย อ่าเพียร
ในสิ่งที่ชอบ
อ่าสิ่งที่ชอบภาษาธรรมะก็บอกว่าเออเพียรให้กุศลเกิดขึ้นมาให้กุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันออกไป มันที่กุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้รักษาไว้ให้มันเจริญขึ้นอันนี้นี่คือเพียรชอบถ้าเจ้าบ้านเอาไปใช้ก็คืออะไรทำงานมันถูกต้องเพียรขยันให้มันถูกที่ ต้องศึกษาเราเรียนศึกษาเออสิ่งนี้มัน ถูกจะไปดำเนินการไปถูกต้องก็อย่างจ้องก็มันถูกก็มันถูกถูกหน่วยงานถูกที่ถูกทางถูกจริตของเราก็ เมื่อถ้ามันถูกอย่างนี้ของเราเราก็มีความสุขในการทำงานการทำงานเราก็ราบรื่นแต่ถ้าเราเพียรพยายามที่มันมาถูกต้อง มันก็เกิดทุกข์เกิดโทษแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับเราอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราไปใช้เนี่ยแล้วในชีวิตประจำวันเรา
มรรคต่อไปเจ้าสัมมาสติเจ้าพระคุณเจ้า
สัมมาสติ คือการระลึกระลึกมีสติตั้งมั่นระลึกถึง สิ่งต่างๆเนาะสติคือความระลึกได้เนาะสัมมาสติระลึกได้ระลึกภาษาธรรมระลึกสิ่งที่เราปัจจุบันเรากำลังกระทำว่าเรากระทำมาอย่างโยมนภันตอนนี้กำลังทำมาอย่างถ้าเรามีสติระลึกได้เราคิดไปถึงบ้านเออจะเลิกรายการแล้วมันค่ำแล้วหรือว่าเจ้าแล้วเออนั่งเมินปวดแล้วสติบ่มีอ้าวลืมไปแล้วไปถึงไหนโหหมดเวลาเลยหรือยังยังยัง อันนี้สติบ่มี
ก็คือการกำหนดการให้รู้ว่าเรามีสติทำอะไรอย่างมีสติชอบเลยนะเจ้าพระคุณเจ้า
อ่าแม่นแม่น สติถูกต้องในสิ่งที่เราจะทำตรงนั้นนะมันมีสติกำหนดรู้ ในสิ่งที่เราทำ นะ
แหมแหมข้อหนึ่งเจ้าพระคุณเจ้าสัมมาสมาธิเจ้าสติกับสมาธินี่มันเหมือนจะเป็นของกู้กันนะเจ้าพระคุณเจ้า
อ่าข้อจริงแม่นแม่นอย่างที่บอกว่ามันมันมันไปด้วยกันมันไปด้วยกันมันจะตั้งใจไว้ชอบนะตั้งใจไว้ชอบสมาธิคือความตั้งมั่นเนาะ ตั้งมั่นคือตั้งใจไว้ชอบเจริญ เจริญแปลว่าถ้าในภาษาธรรมก็เจริญในฌาน ในในฌานสี่อย่างนี้เป็นต้นเลยนะ ของเราก็คือเมื่อเรามีสติสีตั้งมั่นก็มีสมาธิมันไปกู้กัน มันไปไปกู้กันถ้าสติบ่ตั้งมั่นมันก็บ่สามารถเกิดสมาธิได้ เมื่อสติมันตั้งมั่นมันเกิดสมาธิมันก็มีประโยชน์อะไรอย่าง เช่นว่าทำไม บางคน ถึงทำได้บางคนทำมาได้โดยปัจจุบันเราเนี่ย ใจสติสมาธิคนเราในใจได้น้อยเดียวนะมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เราทำงานที่ว่าสำเร็จกันนี่นะโดยส่วนใหญ่บ่ถึงเอาถามว่า ถามว่าเขาอยู่กับหยังปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามาหูเนี่ยเวลาถ้าลองหรือว่าเขามีสติหรือสมาธิก็เขาลองให้นั่งสมาธิ เจริญภาวนาสักห้านาที เออมันก็มีอาการเกิดนะอ่าเดี๋ยวคันนั้นคันนี้เดี๋ยวคิดนั้นคิดนี้แต่ว่าเวลาเนี่ยเขานั่งอยู่ธรรมดานั่งไปเรื่อยๆเขามาหูเหรอไม่ก็เวลาผ่านไปแป๊บเดียวกองนั่งสมาธิอาการคันก็เกิดละอาการนั้นเกิดแล้วเอาอย่างพ่อว่า เพราะว่า ระหว่างที่เราทำอย่างนี้เนี่ยเราใจเราไปส่งไปทำอย่างอื่นไงมันไม่ได้รับรู้
บ่ได้มีการจดจ่อก็เลยมามีสมาธิอย่างเจ้าคุณเจ้า
อ่านั่นแหละมาสมาธิถ้าอุปมาว่าเหมือนน้ำเหมือนสายน้ำเนี่ย ถ้าไหลไปตามน้ำมันก็มาเกิดประโยชน์อย่างนักเกิดอยู่แต่นักแต่ว่าเราแป่งเขื่อนยังไง เราผันน้ำไปใช้หน้าแล้งได้มันก็ ไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างมหาศาลสมาธิคนเราเหมือนกันถ้าเราได้ฝึกหัดเนี่ย เรียกว่าพุทธองค์ใจ ใจตัด ตัดเรียกว่าตัดภพตัดชาติ ต้องมามาทุกข์มาอย่างมาทุกข์มาอย่างพ้นใจเนี่ยใจกำลังสมาธิ ให้เกิด พิจารณาให้มันเกิดปัญญาอันนี้อันนี้คือแนวทาง แนวทางอริยมรรคมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นแนวทาง ที่ พุทธศาสพุทธศาสนิกชนเราใจกันถ้าเรามองเอาง่ายๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างที่บอกตะกี้
ไล่มาแต่ละข้อนี่
ตั้งแต่สัมมากัมปัญจะสัมมากัมมันตะสัมมาอย่างไล่เป็นข้อๆเนี่ยนะ สัมมาวาจามะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจามะไอ้เนี่ย จนถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิไล่เป็นข้อดูว่าความจริงเราใช้อยู่แล้วในปัจจุบันแต่เราไม่ได้จดจ่อ ไม่ได้คิดว่ามันใช้แต่ถ้าเราระลึกว่าเออเราใจข้อนี้ เส้นสัมมาวาจามันก็ในการงานถ้าเราใจ วาจาของเรามันเกิดประโยชน์ การงานเราก็ราบรื่นเพราะอย่างเวลาเราใจคนอื่น ในการนี้เราเราอุจจาบดีพูด บ่ม่วนนะพูดคำหยาบพูดว่าอย่างไปเลยคนก็มาเชื่อถือ คนก็ทำงานเราก็ทำงานยากไอ้นี่เห็นไหมถ้าเราใช้นึกถึงว่าเออ สัมมาวาจา ในการใช้วาจาชอบเนี่ยมันก็การทำงานเราก็ราบรื่นเราอู้เพราะ คนก็ชอบใจเปิ้นบอกว่าเอาง่ายๆเขายิ้มให้เปิ้นคนเราหันมันก็ม่วนใจละ อันนี้เรียกว่าถ้าเราใจเป็นประโยชน์มันก็ มีความสุขในการดำเนินชีวิต และถ้ามองไปธรรมะธรรมะอันนี้คือเป็นหนทางเป็นแนวทางที่จะพ้นความทุกข์
บ่ใช่แค่ดับทุกข์บ่ได้แต่ว่ามันจะพ้นทุกข์ได้ตรง
อ่าแม่น
ก็คือใจ หลักการเหล่านี้นักแต่แล้วถ้าเกิดเราฟังหลักธรรมนะเจ้าอย่างที่พระคุณเจ้าได้ เมตตาอธิบายเนี่ยตั้งใจฟังดีๆมันจะภาพมันจะออกเป็นฉากเป็นฉากแต่ละเรื่องไปเลยเจ้า
ได้นะครับไปนึกถึงคำว่าเออสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาภาษาธรรมเนี่ย
อันนั้นมันคิดบ่ออกเจ้าคุณเจ้า
หาคิดอ๋อมันอย่างไงต้องนึกอันนี้เป็นจำแต่หานึกว่าเออเช่นว่าเออมันวาจามีความเพียรชอบความคิดชอบดำริชอบ แต่ละชอบชอบการงานชอบอาชีพชอบไหมเออเฮาก็ฮู้ละอันนี้ง่ายง่ายละง่ายในการให้ใจแต่เอาไปนึกธรรมะกว่าจะนึกว่าเออสัมมากัมมันตะอะไรอย่างอันนี้ ก็นึกได้เฮาไม่ได้ใจละเฮานึกแต่ถ้านึกถึงว่าเออคำแปลการเอาไปใจอย่างนี้ว่าเออมันใจเอาไปใจอย่างไรนะเฮาสามารถเอาไปใจได้ทันที
เจ้าทีนี้พระคุณเจ้า ซ้ำคนนะเจ้าจะตีความคำว่าดับทุกข์หรือพ้นทุกข์นี่ไปในทางที่ลบ ซ้ำคนบอกว่าโอ้ชีวิตมันทุกข์การพ้นทุกข์ก็คือการมามีชีวิตเนี่ยพระคุณเจ้าลักแต่แล้วในการคำว่าพ้นทุกข์หรือดับทุกข์เนี่ย ตามหลักธรรมของเราแต่แต่การพ้นทุกข์นี่มันมันถ้าเกิดเราตัดสินใจบ่มีชีวิตนี่มันพ้นทุกข์แต่กับเจ้าพระคุณเจ้า
อันนี้เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรเนี่ย
เป็นมิจฉาทิฏฐินะเจ้า
เพราะอย่างมีความเห็นผิดอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยอันนี้ไปถึงจะกี่เฮาเป็นมิจฉาเป็นความเห็นผิดละพอตั้งหลักพุทธศาสนา นะการเพราะอย่างมันมันได้พุทธศาสนาเราเราเชื่อในการหมุนเวียนเวียนว่ายถ้าเป็นสังสารวัฏเป็นวัฏสงสาร ว่าฆ่ากันเปิ้นเตรียมบอกแล้วว่า ที่เป็นบันทึกว่าอย่างน้อยต้องปิกมาฆ่าตัวเก่าห้าร้อยชาตินะได้รับ้โทษเลยนะต้องมาฆ่าตัวเจ้ามันต้องมีเหตุเนี่ย
โอ เจ้า
ต้องมีเหตุที่ต้องฆ่าตัวเก่าอย่างน้อยห้าร้อยชาตินะว่าพ้น มันมันก็มาพ้นเนี่ยถ้าทางของเราถ้าถามว่ามันมีก็ว่าตายแล้วไปไหนหันก็ เอออันนี้ก็ตอบไม่ได้ต้องถามโยมคืนว่า ถ้าเปิ้นบอกตะวาเนี่ย แต่ว่ามีก็โยมว่ามีก็
แต่ว่า มันก็ผ่านมาแล้วเจ้า
มีก็โยมว่ามีก็
อันนี้ในความความเห็นของข้าเจ้านะแต่ว่านี่มันมีแล้วมันมามีแล้วเจ้า
<laughs> มีแล้วมี
มัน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 เคยมีแล้วมันมามีแล้วเจ้าพระคุณเจ้า
เออเนี่ยอันนั้นละ
มหูตอบถูกก่อนนะเจ้า
อ่ามันมีแล้วแต่มีแล้วอ่าแล้วแล้ววันพุธจะมีก็โยมว่า
วันพุธเขาอยากจะให้มีเจ้าพระคุณเจ้า
อืมแต่มันมีก็โยมว่ามีก็
มันมีเจ้า
น่ามันมีฮะ ไอ้คนโยมฮู้ได้เลยว่ามันมีฮะมันถึงจะแล้วเนี่ยฮะแม่งก็ แม่นก็อันนี้ก็เหมือนกันที่ว่าคนเออพ้นทุกข์จากนี่ไป จากที่ตายไปแล้วมันจะมีก็โยมมันจะมีก็
โอ้อันนี้ก็บ่ฮู้เลยนะเจ้า มันก็
แต่ถ้าต้องเอาปัจจุบันไงถ้าว่าถ้ามองปัจจุบันเอาใกล้ๆเนี่ยเออแต่ว่าแต่ว่ามันมีแต่มันผ่านไปแล้วมันมาเกิดอย่างแต่ถ้าว่าดับทุกข์โดยที่โยมว่าเออฆ่าตัวตายมันก็เป็นความเห็นผิดแล้วมันก็เป็นโทษความจริงทุกข์นะมัน มีทุกคน มีทุกคนแม้แต่พระอรหันต์ก็มีทุกข์ แต่พระอรหันต์บ่เป็นทุกข์ เพราะอย่าง ก็เพราะเปิ้นเปิ้นมามองมันเป็นทุกข์นะ เพราะมันเป็นมองแต่ของเฮานี่เอาใจไปใส่ไงเอาใจไปใส่บ่ได้ปล่อยวางว่า พระหันก็เป็นทุกข์พุกทุกข์ได้ ว่าผู้หันเปิ้นก็หิวก็หายได้ไง มันก็มีทุกข์เหมือนกันแต่ว่าเปิ้นเปิ้นดับทุกข์แล้วอย่างที่บอกแล้วเปิ้นบ่ได้ไปพิจารณาแล้วของเฮาก็ไปพิจารณาไปคิดเหมือนโยม เหมือนเปิ้นเอาเปิ้นเปิ้นด่าเฮาเนี่ยถ้าเฮาบ่ได้ยินเฮาทุกข์ก่อ
บ่ตุกเจ้า
อ่าถ้าเฮาได้ยินทุกข์ก่อ
ได้ยินแล้วเอามากึดนี่ตุกอยู่เจ้า
อ่าเฮาไปคิดปรุงแต่งอะไรหยังก็เป็นทุกข์ อันนี้สภาพพระอรหันต์เปิ้นได้ยินเปิ้นบ่ได้มาปรุงแต่งยังไงอย่างเงี้ยเปิ้นทุกข์อันนั้นเพราะฉะนั้นทุกข์เฮาถ้าเฮาบ่ได้ดับที่ต้นเหตุ อันนี้นี่หนทางที่ว่าเนาะบ่ได้ต้นเหตุมันมันก็จะทุกข์อย่างนี้ละหมุนเวียนไปอย่างนี้บ่ฮู้จักสุข อ่าบ่ฮู้จักสิ้นสุดโยมดับทุกข์ตรงนี้ได้อันนี้ทุกข์ทางโลกก็คือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็จะมีมาใหม่ครับแม่งก็ล่ะมีมีมาใหม่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมีมีมาใหม่เรื่อยๆถ้าแก้บ่ถูกทางมันก็จะทุกข์อยู่ลำไปอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เอาเอาไปเกิดเอาคิดเอา เอาหมดชีวิตจัดนี้ก่อนจัดหน้าก็ว่ากันอย่างนี้
มีบ่มีก็ยังบ่ฮู้
มัน แล้วเพิ่มทุกข์ไงเป็นทุกข์เป็นเป็นทุกข์ก็แหมเป็นกรรมเพราะมันต้องดับให้เสี่ยงไงมันต้องต้อง
เพิ่มทุกข์ไปแหม
ที่มันเกิดที่หั่นเราก็ต้องแก้ที่หั่น
ถ้าฟังจีแล้วนะเจ้าการตีความซ้ำคนนี่ถ้าตีความผิดนี่ก็เป็นอย่างที่พระคุณเจ้าตะกี้ก็คือว่ากึดผิดไปเหี่ยบ่ใช่กึดชอบแล้วนะเจ้าเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ศึกษาธรรมะแล้วเราลองไตร่ตรองลองเอาสิ่งที่พระคุณเจ้าหรือแม้แต่การอ่านการศึกษาของเรานั้นมาใคร่ครวญให้ดีเราก็จะรู้ว่าหนทางในการดับทุกข์หรือพ้นทุกข์นั้นแต่แต่เราบ่ต้องหนีแต่เรารู้ว่ามันเกิดได้อย่างใด และเราควรจะต้องมีการแก้ไขอย่างใดเพื่อพ้นทุกข์นั้นนี่นะเจ้าพระคุณเจ้า
แม่นแม่นเจริญพรมันมีมีเหตุ
เจ้า
มันบอกมีเหตุอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเนาะสัมมาทิฏฐิมีเหตุ มีเหตุมีเหตุก็คือเป็นข้อเบื้องต้นที่บอกว่ามองไปถึงอริยสัจสี่พวกนั้นอันนี้คือ อ่าคือในในข้อสัมมาทิฏฐินะ คือมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราต้องใช้ตัวนี้เอาไปเป็นตัวคิดพิจารณา วนเวียนเหมือนเราแก้ปัญหาไงทฤษฎีต่างๆแก้ปัญหาคือแก้ไปที่สุดแล้วก็ต้องมาเริ่มนับใหม่ครับ เริ่มเออมันแก้บ่จบเราก็มาเอา ตั้งเริ่มต้นว่ามันผิดตรงไหนผิดพลาดตรงไหนเราก็แก้ เราก็ค่อยแก้แก้แก้ไปจนมันดับได้จริงๆอันนั้นปัญหามันถึงจะหมดไปแต่ถ้ามีปัญหาอยู่แปลว่ามันต้องมีขัดข้องตรงไหนสักอย่างเหมือนโยมใช้ชีวิตทำงานถ้ามันเออมันยังบกพร่องอยู่มีปัญหาอยู่
เจ้า
แปลว่ามันก็ต้องมีปัญหาตรงไหนตรงไหนเราก็ต้องหาสาเหตุมันก็มาหาสาเหตุแล้วเราก็ต้องแก้ตรงนั้นจนเหตุมันหายไปเราถึงจะแก้แก้ได้อันนี้ก็เหมือนกันทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนี่ เราก็ต้องหาสาเหตุให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไรยัง ถ้าเราดับบ่ได้ถ้าจะบ้านดับได้คนเดียวเราก็ต้องขอช่วยเหลือเพื่อนฝูงเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยถ้าใจหลักธรรมแต่ถ้าหลักธรรมเราก็ต้องใจคนเดียวแต่ว่า แต่ว่าถ้าเราตัวเราแก้บ่ได้ก็ต้องขอปรึกษาคนอื่นที่มันมีความรู้ว่าอย่างนั้นมันก็จะช่วย
เจ้า
มันนักก็น้อยเพราะโดยเฉพาะสังคมคนไทยเรานี่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอเพียงแต่มีทางออกหรือว่าคนอื่นได้รับรู้เท่านั้นเราเปิดใจอย่างนี้เราก็ ดับทุกข์ได้ที่มันเกิดอย่างที่โยมคิดว่าเออคนว่าเป็นทุกข์จนฆ่าตัวตายนะมันอาจจะคิดตอนนั้นมาได้ก็ให้คนอื่นคิดอย่างนี้เป็นต้น
เจ้า เจ้าวันนี้ต้องขอบพระคุณนมัสการพระคุณขอบพระคุณพระคุณเจ้านะเจ้าที่ได้มาฮื้อ แนวคิดรวมถึงมาไขข้อข้องใจหลายๆเรื่องนะเจ้าในการสนทนาธรรมในเตื้อนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะได้รับประโยชน์แล้วก็จะได้รับแนวทางเหล่านี้ไปปฏิบัติแล้วก็ไปฝึกตัวเก่าตัวเองนะเจ้านมัสการขอบพระคุณเจ้า
เจริญพร
ช่วงนี้เวลาของรายการสาระธรรมนำสุขเสี่ยงแห่แล้วนะเจ้าเตื้อหน้าเราจะไปสนทนาธรรมในเรื่องใดติดตามได้ใหม่นะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าขอลาไปก่อนสวัสดีเจ้า